เรื่องแบบนี้มันจะมีจริงๆเหรอ
คืออะไร
คนที่ต้องเจอกับเรื่องเหนือธรรมชาติเขาจะรู้สึกยังไงเนี่ยสิ
ไม่รู้สิ ไม่เคยเจอใครเจอเรื่องแบบนี้เลยนะ จะว่าไปเราเหลือบทหนังสยองขวัญที่ต้องอ่านอีกเยอะเลย
รู้ไหมว่าฉันอยากทำอะไรฉันอยากไปเจอคนนั้นจริงๆคนที่ได้ประสบกับเรื่องราวพวกนี้แต่ไม่เคยได้พูดมันออกมา ฉันอยากเข้าใจถึงความกลัวของพวกเขา
แน่ใจเหรอ
แน่ใจ คุณหมอคะฉันเคยฟังเรื่องราวจากคนอื่นมาก็เยอะแต่พอได้ยินจากปากคุณค่อนข้างเซอร์ไพรส์นะคะ
เซอร์ไพรส์มากแต่ชีวิตก็แบบนี้ไม่ใช่เหรอเต็มไปด้วยเซอร์ไพรส์บางครั้งก็เป็นเรื่องดีบางครั้ง ก็แย่
ฉันยังนึกสงสัยเลยค่ะหมอว่าทำไมคุณถึงอยากจะเล่าให้ฉันฟัง
<laughs> บิปชา เรื่องบางอย่างนี่ก็ยากจะเข้าใจนะเวลาที่คุณคิดว่ารู้จักคนคนหนึ่งดีพอก็จะมีเรื่องแปลกๆบางอย่างเกิดขึ้นในตอนนั้นขึ้นมา ซึ่งไม่สามารถมองให้เห็นเป็นธรรมดาทั่วไปได้นะเนาะ
คุณเป็นหมอนะคะและหมอส่วนใหญ่จะบอกว่าผีไม่มีจริงมันเป็นสิ่งที่เราคิดไปเอง หรือว่าเป็นส่วนหนึ่งของจินตนาการในหัวเราบางคนถึงขนาดสั่งยาให้เลย
<laughs> ผมเป็นจิตแพทย์มา ยี่สิบห้า ปีนะและผมก็พูดแบบนี้กับคนมาตั้ง ยี่สิบห้า ปีแล้วและผมก็ยังจะพูดซ้ำๆแบบนี้ต่อไปตลอดชีวิตแต่ ลึกๆแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าสิ่งที่เธอพูดมา มันน่าจะคือความจริง
ใครคะ
เชนัส เธอเป็นจิตแพทย์ในสถาบันของผมเองเธอก็ไม่เชื่อเรื่องผีเหมือนกันเหมือนกับหมอคนอื่นๆทั่วไปอะนะ แต่ผมได้อ่านรายงานของเธอแล้วผมคิดว่า เรื่องทั้งหมดมันเกิดขึ้นกับเธอจริงๆอะนะ
เล่าต่อเลยค่ะ
ตอนนี้คุณถูกสาป
เคสของอิชิตายังไม่ได้รับการแก้ไขจนถึงวันนี้ จิตแพทย์สองคนที่ทำเคสนี้มาก่อน ฆ่าตัวตายไปแล้ว ตอนนี้เคสนี้มาอยู่ในมือฉัน และฉันจะเริ่มทำงานตั้งแต่วันนี้ งานวิจัยของฉัน ว่าไงคะนิพนธ์
เชนัส ได้ยินว่าเริ่มทำเคสใหม่แล้วเหรอ
ฉันกำลังจะเริ่มตอนที่คุณโทรมาอยู่พอดีนะ
ดีเลย สงสัยเป็นลาง
ส่วนใหญ่จะเป็นลางร้ายนะคะ ฉันรู้สึกแปลกๆตั้งแต่ตอนที่คุณส่งเคสนี้มาให้กับฉัน
เชนัส
ฉันแค่เล่าความรู้สึกให้ฟังเท่านั้นนะ ถ้าฉันเลือกได้ฉันจะไม่มีวันทำเคสนี้หรอกนะ แต่แม่เลี้ยงเดี่ยวอย่างฉันมีทางเลือกไม่มาก
ไม่เอาน่าเชนัส คุณเก่งจะตายไปอย่ามา drama เลย
<laughs> ก็แค่เล่าให้ฟังว่าคิดยังไง ขอทำงานก่อนแล้วกันนะคะจะรีบส่งรายงานให้เลย
บาย
นวีนา ไมราลงมาเร็วๆลูก มาลา มาลาขอน้ำแก้วหนึ่งนะจ๊ะ นาวินาไมราลงมาเร็วๆเข้า โอ้ย
อ้า
อืม
เฮ้ยตกใจหมด
ตกใจหมดเลย
อืม
เลยอะ
ตกใจ
จ้าจ้า
ตกใจ
หมด
จ้าลูกๆ
หมด
เลย
เก่งกันจังเลยนะทำไมต้องมาหลอกแม่ด้วยลูกสองคนทำไม
เลย เพราะวันนี้แม่ไม่ยอมมาเล่นซ่อนแอบกับเรายังไงล่ะ
อืม มาลานี่เธอก็รู้เห็นกับเด็กๆด้วยใช่หรือเปล่าเดี๋ยวจะต้องโดนดุแน่เลย มาลาเอาน้ำให้แก้วหนึ่งแต่ว่าพรุ่งนี้ต้องมาให้ตรงเวลานะ
ได้ค่ะ
วันนี้ทำอะไรกันบ้างจ๊ะ
พอกลับจากโรงเรียนมาลาก็เอาข้าวให้กินค่ะ
อืม อืม
แล้วเราก็ไปนอน
อ๋อ
แล้วก็ดูทีวีต่อ
โอเค
เสร็จแล้วก็มาหลอกแม่
ตกใจหมดเลย
ตกใจหมดเลย
อ๋อจริงด้วยเมื่อกี้หลอกแม่นี่จริงปะอืมรู้ไหมว่าแม่เตรียมตัวทำอะไรแม่จะเริ่มนับแล้วนะ หนึ่งสองวิ่งได้
ฮะ
อิชิตาเป็นเด็กวัยรุ่นอายุสิบห้าปีเธอตกหลุมรักผู้ชายที่ชื่อว่าอมฤต เธอได้เขียนไดอารี่ลับ เหมือนกับวัยรุ่นทั่วไป
ทำไมถึงมาเปิดประตูช้าแบบนี้ล่ะ
ขอโทษค่ะหนูหลับอยู่อะ
เฮ้ย
นี่ลูกไปหาอย่างอื่นทำบ้างเหรอถ้าจะได้ขี้เกียจเกินไปแล้วนะทำแบบนี้คงสอบผ่านแน่ๆล่ะไปยกกระเป๋าให้อาหน่อยสิ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างจ้าเจ้าหญิงของอา
สบายดีค่ะอาล่ะคะ
สบายดีแล้วช่วงนี้ทำอะไรบ้าง
เมื่อกี้หนูฟังเพลงที่อาให้มาอยู่ละค่ะ
ชอบหรือเปล่าล่ะ
มันค่อนข้างแรงอะ
ใช่นิดนึง
พ่อแม่กลับมาถึงแล้ว ถ้าทักทายกันจบแล้วก็ไปเอาน้ำมาให้หน่อย เด็กสมัยนี้ขี้เกียจตัวเป็นขนเลย
และวันหนึ่งความกลัวของเธอก็กลายเป็นจริง ไดอารี่ลับของอิจิตาโดนจับได้
นี่มันอะไรกันฮะ นี่เป็นบ้าไปแล้วเหรอ พ่อจะลืมไปว่ามีลูกสาวอย่างแก พ่อจะไม่ด่าแกฆ่าแกทิ้งซะเลยดีไหม ว่าไงล่ะ นี่เหรอสิ่งที่แกได้เรียนมา นี่เหรอที่พ่อแม่สั่งสอนไปหรือว่ารู้มาจากโรงเรียน รู้ตัวไหมว่ากำลังทำอะไรอยู่ ก้มหน้าลงเดี๋ยวนี้
บางคนไม่เคยได้เรียน การย้ายไปอยู่ในเมืองแล้วก็ทำงานหาเงินไม่ใช่ทุกอย่างนะ จะไม่ได้หรือว่าแอร์บนเครื่องมองเขายังไงขายขี้หน้าจริงๆเลย
โอเคมันก็เกิดขึ้นได้บางครั้ง
ไม่ต้องมาพูดกับฉันอีกเลย
ก็ได้ใครอยากจะคุยกับเธอก่อนล่ะ
นี่
นี่ อืม
ผมอิ่มแล้วครับ
ปล่อยเขาไป หรือถ้าไม่อยากกิน จะตามไปอีกคนก็ได้นะ ไม่ได้ยินที่พูดหรือไง ไปเอาน้ำมาให้หน่อยสิ
อยากกินน้ำอะไรล่ะคะพ่อ
ยาพิษ เอายาพิษมากินก็แล้วกัน โอ้อาอา เออเออเออ อา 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 อาเออ
อ๋อเออบัสกา ฮะ ฮะ
หลังจากที่ฆ่าอาเสร็จแล้ว อิชิตาก็ฆ่าตัวตายตาม อะไรคือเหตุผล ที่ทำให้เธอฆ่าคนในครอบครัว พ่อแม่ของอิชิตา มีปัญหาอะไรกับอมฤตไหม หลังจากนั้นไดอารี่ก็โดนจับได้ ทำไมอมฤตไม่มาช่วยเธอ ฉันต้องหาคำตอบของคำถามพวกนี้ให้ได้ อะไรเนี่ย ทำไมแม่ลุกไม่ขึ้นในวันนี้มาลาก็ลางานอีกวันเร็วลูกทั้งสองคนอะรีบกินเร็วเร็วๆอ่ะรีบเข้ารีบเข้าเร็วๆเข้า ทำไมไม่ปลุกแม่ล่ะลูกฮะทำไมไม่ปลุกแม่ฮะ
แม่ต้องปลุกลูก ไม่ใช่ให้ลูกปลุกแม่นะคะ
โอ้ ยกโทษให้แม่ด้วยนะคะคุณนายจะไม่สายอีกแล้วล่ะโอเคไหมฮะกินข้าวเร็วเข้าลูกเร็วดาวีนารีบกินเร็วเดี๋ยวตกรถ
แม่ไม่ควรอ่านไดอารี่คนอื่นนะคะ
ไม่นิพนธ์ลูกฉันไม่ได้พูดเล่นนะ ถูกของคุณ โอเคช่างมันก่อน งั้นบอกฉันหน่อย คือว่าฉัน ฉันไม่เข้าใจอยู่อย่างหนึ่งเคสนี้มันนานมันมากแล้ว ทำไมไม่มีใครติดต่ออมฤตได้เลย บรานาบซัตเทอร์จี อืม นิพนธ์ช่วยฉันหน่อย คุณช่วยส่งเบอร์มือถือ ของบรานาบซัตเทอร์จีมาให้ฉันด่วนเลยนะ
เชนัส
นั่นใคร